ไว้มั่นใจน้อง
เอาครับผู้เล่นหมายเลขหกครับน้องเอเช่ครับ แล้วก็จะเป็นคนที่สองครับเข้า เพื่อ ขึ้นนำ
ลงลูกผู้ซ้ายด้วยนะ ที่สร้างไฟล์กันอะไร
ชม
เออแค่นั้นแหละ
คนที่สองของด้าน ADG CITY ครับ ส่งไปหมายเลขเจ็ดครับ ลงมาอยู่คนที่สอง เข้าเพื่อ ตีเสมอ ชน โอ้แล้วก็เป็นเซฟครับตัวนี้ครับ
มาเลยครับไม่ต้องกดดันตัวเองมายิงเลย
เฮ้ยเอาคนที่มั่นใจเฮ้ยใครมั่นใจเดินมาเลยเฮ้ย
น้องไม่ต้องกดดันตัวเองทำให้ดีที่สุดพอ
วิทย์มั่นใจน้อง ไม่ต้องกดดันไม่ต้อง
เอาละคนที่สามครับ
เข้าเพื่อชนะ
ขอได้น้อยแช่
ไม่ต้องกดดันไม่ต้องกดดัน
นี่ครับลงมายิงครับ เข้าเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เข้าเพื่อชัยชนะครับ ชม แล้วก็เรียบร้อยครับเป็นด้านของน้อยเช่ครับ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับใน FA CUP ครับนี่ครับรอบสิบหกทีมส่วนด้านของ